นี่นะ เหตุผลที่คนมันชอบเด็กเนี่ย เพราะเด็กเนี่ยมันเชื่อง่าย นี่ถ้าเกิดว่าอีจุ๋มเนี่ยไม่โทรมาขัดแล้วก็ เก็บแต้มได้อีกแน่ แต่ก็ไม่เป็นไร ยังไงกูก็มีสวนผึ้งหรรษารอกูอยู่แล้ว โถ่เอ้ยแก จะโทรมาทำไมไม่สุขสมกูกำลังมีความสุขอยู่เลย ฮัลโหลว่าไง ฉันขับรถอยู่มีอะไรก็ว่ามา
แกขับรถไปไหนอ่ะ
ฉันขับไปหาแม่ฉันสิแม่ฉันไม่สบาย ฉันก็ต้องทำตัวเป็นลูกที่ดีไปดูแลแม่
อ๋อเหรอ แต่เมื่อกี้แม่แกมาที่บ้านนะ ก่อนที่จะตอแหลอะไรอ่ะ โทรไปคุยกับแม่ก่อนไหม
แม่นะแม่ บอกตั้งกี่ทีแล้ว ว่าถ้าเกิดว่าไปที่บ้านเนี่ยให้โทรไปก่อน แล้วนี่ตกลงโทรมาทำไมฮะ
แกรู้ใช่ไหมว่าฉันทะเลาะกับแม่ แล้วฉันก็ไม่อยากให้แม่กับยายสายมาหัวเราะเยาะที่ชีวิตครอบครัวฉันพัง แกช่วยกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมกลับมาอยู่กับลูก ฉันรู้นะว่าที่ผ่านมา ฉันทำตัวไม่ดีฉันบีบบังคับแกมากเกินไป แต่ต่อไปเนี้ย ฉันจะทำตัวใหม่เพื่อลูก ฉันจะเลิกบีบบังคับแก เพราะฉันรู้ว่ายังไงอ่ะหมามันก็คือหมา หมาคงเปลี่ยนเป็นแมวไปไม่ได้อ่ะ ฉันจะเลิกก้าวก่ายชีวิตส่วนตัวของแก แต่ขอให้แก กลับมาอยู่เป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกทำเพื่อลูกอ่ะได้ไหม
ก็ได้ ถ้าเกิดว่าแกพูดถึงขนาดนี้แล้วฉันไม่กลับไปดูลูกเนี่ย ฉันก็คงหมา ฉันกลับบ้านก็ได้โอเค มันจะมาไม้ไหนของมันวะ
ตั๊กแกจำได้ไหมที่ฉันคุยกับแกที่บริษัทเรื่องที่จะจ้างให้แกแอบตามดูผัวฉันอะ ตอนเนี้ยฉันบอกให้ชัดมันกลับบ้านแล้วนะพรุ่งนี้แกมาดักรอที่หน้าบ้านฉันแล้วแกก็ตามไอ้ชัดไปตามไปดูนะว่าตอนเนี้ยมันติดผู้หญิงคนไหนแล้วแกก็โทรบอกฉันเข้าใจไหม เออ
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน